เอาแล้วครับสิครับ เอาแล้วครับนะ เอาแล้วครับ ยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยครับ พี่โล้นออกมาพูดว่า ชนะแน่ๆนะวันนี้ดูเหมือนมาเดินเที่ยวเดินเล่นเดินเที่ยวนะ เอาแล้วครับ FC ครับ <laughs> มึงยัง ไอ้โล้น FC ผมฟังไอ้โล้นแล้วผมฮามันบอกว่านะมันพูดว่าลูกความผมเนี่ยนะครับนะชวนมานะมาเป็นเพื่อนมาเดินมาเที่ยวถือว่ามาพักผ่อน นะถือว่ามาพักผ่อนถือว่า มาเที่ยวแล้วกันมาเป็นเพื่อนหนูแล้วกัน โล้นก็บอกว่าเดี๋ยวจบคดีนี้ผมจะวิเคราะห์คดีนะ วิเคราะห์คดีไม่รู้ไม่คิดว่าศาลจะเห็นเหมือนด้วยผมหรือเปล่าบางทีศาลอาจจะไม่เห็นด้วยอันนี้ถูก นะครับ แล้วก็อะไรนะ ว่า ฝั่งโจทก์อ่ะอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า ฝั่งจำเลยของมันเนี่ยลูกความมันเนี่ยมีหลักฐานเด็ดอยู่ในมือ <coughs> หลักฐานเด็ดอีกแล้ว มีหลักฐานเด็ดเนี่ยเขาไม่ส่งฟ้องหรอกโลนเอ้ยกูมึงคุยแล้วมึงยังไม่ขึ้นศาลมึงคุยแล้ว ถ้ามีหลักฐานเด็ดอัยการไม่สั่งฟ้องมันต้องจบชั้นพนักงานสอบสวนหรืออัยการถ้ามีหลักฐานเด็ดตรงเนี้ย ที่ส่งไปเนี่ย มึงเข้าใจยัง มึงจะมาคุยอะไรตอนเนี้ยเห็นไหมครับ ยังไม่ <laughs> ลดประกาศเลยนะว่า ชนะน่าจะชนะถ้าศาลเห็นด้วยกับผมเนี่ยนะ วันนี้ รถบอกว่าวันนี้อาจจะจบวันนี้ก็ได้ นิทานนะนิทานเรื่องสมมตินะเรื่องสมมตินิทานเรื่องสมมตินะครับ รถบอกว่า อาจจะชนะใสๆก็ได้ หรือคดีนี้ เดี๋ยวลงบัลลังก์มาเดี๋ยวผมจะมา ผมอาจจะมาชี้แจงให้พี่ฟัง นะเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ชี้แจงอีกแล้ว มุกเดิมอีกแล้วมึงไอ้โล้น ชิบหายมุกเดิมอีกแล้ว นะครับเมื่อก่อนคดีบ้านสี่กอที่ทำให้ ชี้แจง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 จน ทนายฝั่งนู้นจนเขารู้ไต่หมดแล้ว โอ้ยออกมาคุยแล้วครับว่ามีหลักฐานเด็ดโอ้โหพี่โล้นบอกว่ามีหลักฐานเด็ดนะครับนะ อีดำมีหลักฐานเด็ดนะครับ FC ครับถ้ามีหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดอัยการสั่งไม่ฟ้องหรอกเอ้ยมันรู้มันฟ้องตรงวะ เฮ้ยมันฟ้องตรงนี่ว่ะ เฮ้ยไม่ได้ฟ้องตรงดิ ฟ้องผ่าน ทางโรงพักวะ ที่จำได้นะ นั่นไปฟ้องที่โรงพัก ถ้ามึงมีหลักฐานเด็ดจริงนะไอ้โล้นตามที่มึงคุยเนี่ยนะ อัยการสั่งไม่ฟ้องหรอก มึงต้องยื่นหลักฐานนะ <coughs> ยื่นหลักฐานนั้นเข้าไป แต่วันนี้มึงเอาอีกแล้วราคาคุยแล้วครับนะ ไอ้โล้นบอกว่า คือวันนี้เนี่ยฝ่ายผมเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบอะไร ไอ้เหี้ยมึงลักแพะเขาไปขายมึงบอกไม่ได้เสียเปรียบอะไร แปลกนะ ลักแบะเขาไปขายนะครับบอกว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรงงปะ ทุกคนงงปะ ไอ้เหี้ยกูนี่แหละเหตุผลที่ไม่อยากจ้างไอ้คนนี้ใครจ้างพังหมดอะนะครับไม่ได้เสียเปรียบ มันบอกว่ามันมีลูกฟาร์มมีหลักฐานเด็ด กูหัวจะปวดอ่ะเอาว่าไปอ่ะ โลนพูดแปลกๆนะครับว่าของมันอยู่ในมือ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าผมเคยพูดไปแล้วว่าไอ้ดำมันฉลาด นะดำมันฉลาด ดำมันไปซื้อแพะคืนกลับมาแล้วซื้อแบะคืนกลับมาแล้ว นี่คือการแก้เกี้ยว ไปกล่าวหาเขาว่าเขาลักทรัพย์ไปกล่าวหาเขาอย่างเงี้ย อาจจะโดนฟ้องกลับได้ เพราะอะไรครับ ถึงมันจะเอาแบะไปขายจริง FC ครับมันอาจจะเอาแบะไปขายจริงแต่ตอนนี้ แบะเนี่ยได้ซื้อกลับมาแล้ว แล้วหนูผีอ่ะ จำอัตลักษณ์ ของแพะได้หรือเปล่า ตัวไหนเป็นตัวไหน เข้าใจไหมครับทุกท่านนี่ครับผมบอกแล้วว่า อีดำเนี่ยมันเหลี่ยมโธ่ คนอย่างอีดำนี่แม่งโคตรเหลี่ยมแบะอะขายไปจริงแต่ไปซื้อกลับมา เข้าใจปะ ไปซื้อกลับมานะก็เอาไว้ที่บ้านของไอ้ช่างวอซึ่งไม่มีใครเห็นหรอก เข้าใจปะ นี่ FC ครับในเมื่อเจจากันแล้วอะไรกันแล้วมันเจจาไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องเล่นแผนนี้ เข้าใจไหมครับมันก็ต้องเล่นแผนนี้ มันก็เลยไปซื้อกลับมารู้กันหรือยังนี่รู้กันหรือยังนี่ครับคือที่มันบอกว่าไอ้มีหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดแต่ผมวิเคราะห์ไว้อย่างนี้นะผมวิเคราะห์ไว้อย่างนี้เลยนะ ไอ้สิ่งที่หนูผีเนี่ยมันไปแจ้งความเนี่ย มันก็แจ้งความตามความเป็นจริงแหละ ว่าแบะเนี่ยขายไปแล้วซึ่งมันจะมีคลิปที่ ไอ้วอพูดวันที่ไอ้หนูผีเดินไปถ่ายเดินไปหา ไอ้วอพูด นะครับแต่มันแก้เกี้ยวไงครับมันแก้เกี้ยวยังไงคือหนูผีไปแจ้งความมาลักทรัพย์นะครับ แจ้งความว่าเอาแพะไปขายโดยไม่บอกเจ้าของ อ้าวทีนี้เจรจากันแล้วตอนแรกเจรจาก่อนเจรจาที่ชั้นพนักงานสอบสวนเจรจาไม่ลงตัว ก็ไปแจ้งความขึ้นเรื่องถึงโรงถึงพัก นะครับ นัดสืบพยานวันนี้ มันก็มีเวลาช่วงนัดสืบพยานวันนี้วันที่18 19เนี่ยมันก็มีเวลาไงมันก็ไปซื้อแพะกลับมาแล้วมันซื้อแพะกลับมาต้องนานแล้ว FC ครับมันซื้อแพะกลับมาตั้งนานแล้ว แล้วซื้อกลับมาไม่ได้ราคาเดิมด้วยอันนี้ผมไม่มีหลักฐานครับแต่ผมวิเคราะห์ ไม่มีหลักฐานในการซื้อกลับมาแต่ผมมาวิเคราะห์ว่าเนี่ยมันอาจจะซื้อแพะกลับมาแล้วก็ได้เพื่อแก้เกี้ยวเพื่อที่จะฟ้องกลับมากล่าวหามัน ทำไมมันถึงเจรจา เรียกค่าอาหารจากไอ้หนูผีล่ะ จริงป่ะทำไมมันเรียกค่าอาหารจากหนูผีอะเรียกค่าเลี้ยงดูล่ะเอามึงเอาค่าเลี้ยงดูมา เอาค่าเลี้ยงดูมา แต่มันไม่บอกนะว่าแบะยังอยู่นะมันยังไม่พูดนะมันยังไม่เผยไต่นะมันรู้กันมันเตรียมมาแล้วว่า ทำไมนะแบะเนี่ย <coughs> แบะมันยังอยู่ แต่มันขอเจรจาค่าอาหาร มึงเอาค่าเลี้ยงดูมาสิค่ากับค่าอาหารตีไปวันละ150กี่ปีอะปีหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่365วัน1ปีเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ เราก็ลองเอาคูณดูเอา150 บาทคูณ100เอาวันที่เอาแค่วันละ100อะ100ก็ 30,000 ฝ่าแหละเห็นไหมครับ ถูกต้องไหมครับ กี่ปีอะ2 ปีก็70,000จริงป่ะ70,000นะครับนี่ครับคือมันฉลาด อีดำเนี่ยแม่งโคตรฉลาด ทุกคนเข้าใจอย่างแพะเนี่ยมันยังอยู่ มันยังไม่ขายหรอก แล้วเราไปแจ้งความมันว่าเขาหาลักไปเนี่ยไปแจ้งความเท็จนะ ไปแจ้งความเท็จนะดีดำฟ้องกลับอีก มากล่าวหาว่าหนูขายแพะเอาหนูแพะไปขายนี่มากล่าวหาหนูหนูลักทรัพย์หรือเปล่า ซึ่งแพะก็ยังอยู่แต่หนูเรียกร้องค่าเลี้ยงดู เอาค่าเลี้ยงดูมาคืนหนูสิหนูจะคืนแพะให้จบครับ จบ อีนี่มันฉลาดจริงๆทุกคนอีดำเนี่ย ผมวิเคราะห์ต้องนานแล้วเรื่องนี้ นะครับผมวิเคราะห์ต้องนานแล้ว สุดท้ายมันเจรจาเรื่องค่าเลี้ยงดูไม่ได้ อ่ะหนูผีก็ไปฟ้อง วันนี้เป็นการสืบพยานฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยผมไม่รู้นะแต่วันที่สืบฝั่งจำเลยเนี่ย มันจะโป๊แตกว่าแพะมันยังไม่ได้ขาย เล่นกับผมไหมล่ะนี่คือที่ไอ้โรสบอกว่า มีไม้เด็ดอยู่ในมือของยังอยู่ในมือของยังอยู่ของยังอยู่ ไอ้โรสบอกว่าของยังอยู่ก็คือแบะแบะยังอยู่ มันไปซื้อกลับมาแล้ว โอ้ยทุกท่านครับ ทันเกมพวกนี้ด้วย พวกนี้แม่งฉลาด สุดท้ายเป็นไงครับสุดท้ายเป็นหนูผีเละครับ ไม่ทันเกมมันเละครับ แจ้งความไปแล้วด้วยถอนก็ไม่ได้ด้วยตั้งข้อหาไปแล้วด้วย วันสืบพยานฝั่งจำเลยจำเลยบอกแพะยังอยู่ค่ะหนูยังไม่ได้ขายค่ะแต่หนูขอค่าเลี้ยงดูค่ะ นี่ไงอีดามันถึงไม่เครียดมันถึงไม่อะไรไม่ได้อะไรไง ผมมาโป๊แตกตรงที่ไอ้โรสเป็นผู้นี่แหละ FC ผมมาโป๊แตกตรงนี้แหละครับ โอเคครับติดตามกันต่อไป